หนุมานเป็นเมืองนาดาน เป็นตำนาน ของนักสู้ ตั้งอยู่ทิศบูรพาใครไปใครมา ต้องผ่านทางนี้ ล่วงเลยมันนับร้อยปี จนวันนี้คือกบินบุรี ดินแดนอุตสาหกรรม มีความงดงามเกษตรอินทรีย์ รวบรวมพี่น้องหลากหลายคนจีนคนไทยและคนอีสานกบินบุรีเมืองหนุมาน ดินแดนลูกหลานพญาบดินทร์เดชา ลุ่มน้ำบางประกงไหลขึ้นไหลลง เริ่มจากตรงนี้ หล่อเลี้ยงผู้คนมากมายแต่งเพลงนี้ด้วยความภูมิใจ จะอยู่ตรงไหนให้ภูมิใจในบ้านเกิด เพลงนี้ชื่อเพลงว่า หนุมานนะครับ เป็นเรื่องราวของ ความภูมิใจในถิ่นฐานบ้านเกิด เป็นเรื่องราวของ ความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อบ้านเกิดกบินทร์บุรีเป็น พื้นที่หนึ่งนะครับที่มีการขยายตัวของ เขต อุตสาหกรรม เข้ามาผสมผสานกับ ชีวิตของ คนชนบทแบบดั้งเดิม นะครับเมื่อก่อนกบินทร์บุรีประกอบอาชีพ เกษตรกรรม 100% นะครับ ทั้ง เกษตรกรรมที่ เป็นของตัวเอง แล้วก็ แรงงานในภาคเกษตร แต่ปัจจุบันนะครับ 20-30 ปีให้หลัง ชีวิตของคนกบินทร์บุรีเปลี่ยนไปนะครับ มีภาคอุตสาหกรรมขยายตัวเข้ามาทำให้ ชุมชนเกิดความเจริญ นะครับ นั่นคือมุมหนึ่ง ด้านบวกของ วิถีชีวิต ของคนกบินทร์บุรี แต่ว่าอีกด้านหนึ่งของคนกบินทร์บุรี นะครับ ก็คือเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม น้ำ นะครับ กลิ่นมลพิษ นะครับ มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ยิ่งปัจจุบันนะครับในพื้นที่ปราจีนบุรี กำลังจะถูกการพิจารณาให้เป็นเขต เศรษฐกิจพิเศษ นะครับในภาคตะวันออก หรือว่า EEC ก็เกิดความกังวลกันว่าการเข้ามานะครับการพัฒนาตัวเองเป็น เขตเศรษฐกิจพิเศษ มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อชีวิตของพี่น้องในเขตปราจีนบุรีโดยเฉพาะ ในเขตอำเภอกบินทร์บุรี พี่น้องในเขตอำเภอศรีมหาโพธิ์ แล้วก็พี่น้องในอีกหลายๆอำเภอหรือเปล่า อันนี้ก็ ต้องถามผู้รู้ นะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้แต่ว่ารู้สึกว่าการเข้ามาของอะไรบางอย่าง มันก็จะทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นก็ได้แต่หวังว่า เพลงนี้จะสะท้อนความเป็นตัวตนของคนกบินทร์บุรี ผ่านมุมมองของผม นะครับในเพลงที่ชื่อว่า หนุมานครับ ดินแดนอุตสาหกรรม มีความงดงามเกษตรอินทรีย์ รวบรวมพี่น้องหลากหลายคนจีนคนไทยและคนอีสานกบินทร์บุรีเมืองหนุมาน ดินแดนลูกหลานพญาบดินทร์เดชา ลุ่มน้ำบางประกงไหลขึ้นไหลลง เริ่มจากตรงนี้ หล่อเลี้ยงผู้คนมากมาย แต่งเพลงนี้ด้วยความจริงใจ จะอยู่ตรงไหนให้ภูมิใจในบ้านเกิดจะอยู่ตรงไหนภูมิใจในบ้านเกิด ดินแดนอุตสาหกรรม มีความงดงามเกษตรอินทรี รวบรวมพี่น้องหลากหลายคนจีนคนไทยและคนอีสานกบินบุรีเมืองหนุมาน ดินแดนลูกหลานพระยาบดินทร์เดชา กบินบุรีเมืองหนุมาน ดังวิมานของบ้านเรา